ของมันต้องลองค่ะ เมื่อตอนที่ป้ายังสาวกว่านี้นะ คุณแม่ ทำสาเกเชื่อมนะ แต่ป้าไม่เคยสนใจหรอก เคยกินอย่างเดียว แต่มาบัดนี้มีเพื่อนให้สาเกมาค่ะ ของมันต้องลองอ่ะ ติดตามนะคะ เขามียางด้วยนะคะ ป้าก็ผ่าตรงขั้ว ฝานตรงขั้วเขาออกไปค่ะ ใส่ถุงมือนะ แล้วก็ ทำตาม ยูทูบเบอร์หลายคนแนะนำค่ะ ให้ตะแคงให้ยาง เขาไหลออกไปสักครู่ ขั้นตอนต่อไปคือปอกเปลือกนะคะ แช่น้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสที่บ้านนี่มีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ป้าแช่น้ำปูนไว้ตั้งเกือบ2 ชั่วโมงนะคะเพราะออกไปตลาดเพื่อที่จะไปซื้อน้ำตาลน่ะ มี ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าให้ใช้น้ำตาลที่มีสีเข้ม ไม่ใช้น้ำตาลฟอกสีค่ะ เพราะมันจะช่วยทำให้ สาเกเราเนี่ย ดูสีสวยยิ่งขึ้นนะคะ ป้าก็เชื่อนะคนไม่เคยทำอ่ะนี้กระทะทองเหลืองได้ออกศึกค่ะ ป้าขี้เกียจขัดนะ แต่มันสะอาดแล้วล่ะ ป้าก็ใช้น้ำตาลประมาณสัก5 ขีดกว่าๆกับน้ำ3 ลิตรนะคะ ต้ม ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญอีกละบอกว่าให้ใส่สาเกลงไปเลย ไม่ต้องรอให้เขางวดเหนียวนะคะ ป้าลืมบอกไปว่า สาเกที่แช่น้ำปูนใสไว้แล้วเนี่ย เมื่อเวลาเราจะมาใช้ต้องมาล้างก่อนนะ ล้างให้สาเกสะอาดน้ำปูนที่เกาะอยู่ตามสาเกให้หลุดไป เราอาศัยประโยชน์จากการที่เขาดูดซึมเข้าไปในเนื้อของสาเกค่ะ ในน้ำปูนใสของป้า อ๋อ มีคำถามอีกใช่ไหม ว่าน้ำปูนใสทำมาจากปูนอะไร ปูนกินกับหมาก หรือปูนขาวก็ได้ค่ะ แต่ป้าใช้ปูนกินกับหมากนะ ด้วยความเคยชินน่ะ ที่บ้านจะ แช่ปูนเอาไว้ แต่นี้แช่ปูนมีสัดส่วนอย่างไรอีก ปูน2 ขีดน้ำ5 ลิตรค่ะ แช่เอาไว้ใช้ได้หลายหลายเดือนเลยอะนะคะ และตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเชื่อมเลยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำตาล ซึ่งตอนนี้ยังเรียกน้ำเชื่อมไม่ได้ละมั้ง เพราะเขายังไม่เหนียวหนืดนะ แต่ผู้เชี่ยวชาญอ่ะ บอกว่าให้ใส่ลงไปได้เลย ป้าเพิ่งทำครั้งแรกก็เชื่อค่ะ ผู้เชี่ยวชาญพูดยังไงเชื่อหมดละ